สวัสดีครับ เหมือนแม่มั่งจะใก้เป๋นสัดแล้วครับ <coughs> ดูไอ้อินมีอาก๋าน <laughs> จิ๋มมันเริ่มบวมครับ นี่ น่าจะเป๋นสัดแล้วแหละ ต๋อนเจ๊าอะ นี่ครับ จิ๋มมันหย่อนน่ะ คนป่อยน่าจะบ่ฮู้ครับ นี่ จิ๋มมันจะหย่อนครับ น่าจะใก้ละ อาจจะเร็วๆ นี้แหละครับ จะได้ผสม ช่วงนี้ได้กิ๋นหญ้าแพงโกล่าครับ โปรตีนมันค่อนข้างจะสูงกว่าหญ้าทั่วไป ฮะ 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 แม่ เดี๋ยวเต๊อะ เดี๋ยวเต๊อะ <laughs> เดี๋ยวก็จะ ถ้าเป๋นสัดก็จะผสมบีฟมาสเตอร์เหมือนกั๋นครับ ตั๋วนี้ก็ต้องบีฟมาสเตอร์ไปละ ก็เดี๋ยวน่าจะได้ผสมครับ เร็วๆ นี้ละ จิ๋มมันหย่อนแล้วครับ ต๋อนมันเดินนี่มันจะสั่นตึกๆ ตึกๆ อะ ใก้แล้วครับ สภาพร่างก๋ายมันก็กลับมาเกือบจะสมบูรณ์แล้วครับ เพียงแต่มันยังบ่อ้วนเต้าปกติของมันบ่ได้ มันก็อ้วนขึ้นครับ อ้วนขึ้นนักเลยล่ะ หากิ๋นใก้ป่าก็จะมียุงครับ ยุงนัก ไอ้ก่ำบ่ยอมเข้าคอก มาซอกกิ๋นแต่งัวอยู่ครับ หมูมันแต๊ยับเข้าคอกหมดแล้ว ตัดหญ้าแพงโกล่าหื้อกิ๋นกั๋นนักขนาดครับ ก็ยังมาเล็มอยู่นะ บ่ต้องเนาะ มันบ่ใค่เข้าคอก ต๋อนเจ๊ามีฝนตกลงมาครับ ยุงขบ แม่ฝ้ายนี่ยังผอมอยู่ครับ น่าจะปลายปี๋ปู้นครับ ก็จะได้ผสมนี่ ส่วนแม่สาวแดงตัวนี้นี่ ต้องรอก่อนครับ รอมันเป็นสัดคนเดียว ก็น่าจะใกล้เหมือนกัน อายุ 3 ปี๋แล้วครับ ยังบ่ได้ผสมเตื้อ มันจะอายุอ่อนกว่าแม่นายครับ ตี้ผสมไปแล้ว มีงัวมีควายมันก็ดีอยู่อย่างก็คือ ถ้าเฮามีเวลาเฮาบ่ต้องมาคอยตัด คอยเผี้ยวหญ้าครับ ในสวน <laughs> ปล่อยงัวปล่อยควายลงครับ ถึงมันบ่กิ๋นมันก็จะคอยหย่ำ หย่ำหญ้าตี้มันบ่กิ๋นไป มันก็จะคอยเล็มหญ้าตี้มันมักครับ หญ้าก็จะบ่สูง บ่ค่อยอุก จะคอยคุมหญ้าตลอดครับ ควายมันเสียอยู่อย่างคือมันชอบขวิดต้นไม้ครับ ปลูกต้นดอกหยังไว้นี่ขวิดหมดเลย <laughs> นี่คือข้อเสียของมัน แต่มันมีข้อดีก็คือมันกิ๋นหญ้าดีครับ เล็มดี ต๋อนมันมานนี่ ถ้ามันอ้วนสมบูรณ์จะงามขนาดครับ แม่มั่ง สีแดงเข้ม หน้าออกดำเลยแหละ บดเข้มครับ ต๋อนนี้นี่หน้าแดงอยู่ <laughs> แต่ถ้าต๊องนี่หน้าจะดำครับ หน้าดำคร่ำเครียดเลย มีหญ้าแพงโกล่าก็ดีครับ แต่มันยังบ่เพียงพอเตื้อครับ ถ้าจะตัดหื้อกิ๋น ต้องอย่างน้อยก็มีสัก 4-5 ไร่ครับ ตัดหื้อกิ๋นสบายเลย มีน้อยเกินมันก็บ่เพียงพอครับ ถ้าจะเอาแค่หญ้าแพงโกล่าเลี้ยง บอกเลยบ่เพียงพอครับ ต้องมีเป๋น 10 ไร่ครับ ถ้าจะเลี้ยงงัวเลี้ยงควายเป๋น 10 ตั๋ว โดยตี้บ่พึ่งหญ้าธรรมชาติเลย อย่างของผมมันพึ่งพาหญ้าธรรมชาติร่วมตวยครับ ลำพังแค่หญ้าแพงโกลานี่มันบ่ปอครับ มันมีน้อย อย่างควายก็จะเน้นไปตี้หญ้าเนเปีย เพราะว่าหญ้าเนเปียมันได้ปริมาณนัก ในแต่ละรอบก๋านตัดครับ มันใหญ่ไวตวย ควายมันก็จะกิ๋นดี ส่วนหญ้าแพงโกลานี่จะเน้นมาหื้องัวครับ งัวมันชอบ แต่ช่วงไหนตี้มันมีควายเกิดลูกใหม่ หรือว่าควายป่วยก็จะแบ่งมาหื้อกั๋น หื้อมันได้กิ๋นเหมือนกั๋น เพราะช่วงหื้อนมลูกนี่มันต้องใจ๊โปรตีนนักครับ อาหารก๋านกิ๋น อ๋อ พอมันไปไหนของมันนั่น ปุ้น ปุ้น เนี่ย สภาพนี้จริงๆ มันเป๋นสัดนะ ถ้าอู้ตรงๆ ครับ มันจะแยกฝูง มองหาตั๋วปู้ครับเนี่ย เดี๋ยวผมจะจดวันนี้ไป เพราะว่าวันนี้นี่พลาดไปละ ผมคิดว่ามันเป๋นสัดวันเนี้ย ดูจากจิ๋มมันแล้วครับ เมือกมันอาจจะบ่นักครับ อาจจะมีมาน้อยนึ่ง เดี๋ยวมันอาจจะออกช่วงแลงๆ แหมกำนึ่งครับ ต้องคอยดู ผมก็จะบันทึกวันนี้ว่าแม่มั่งมีอาการเป๋นสัด เหมือนมีอาการเป๋นสัดอีกก็ได้ครับ ถ้าเฮาหันงัวคล้ายๆ มีอาการเป๋นสัด ก็จดบันทึกไป แล้วก็นับรอบไปแหม ประมาณ 18-19 วัน เริ่มดูอาการไป แต่ผมคิดว่ามันเป๋นสัดครับ ตั๋วปู้บ่ขึ้นโกม เพราะว่ามันเป๋นตั๋วน้อยอยู่ครับ มันจับฮอร์โมนบ่ได้ อันนี้คือข้อเสียของก๋านบ่มีตั๋วปู้ ตั๋วปู้เช็คเกอร์ครับ ภาษางัวเปิ้นฮ้องเช็คเกอร์เนาะ บางคนเปิ้นจะใจ๊เป๋นงัวนม ตั๋วปู้ตั๋วน้อยๆ เบนลึงออก บ่หื้อมันขึ้นทับ เอาไว้เช็คตั๋วแม่ตี้เป๋นสัดครับ บางทีมันเป๋นสัดเงียบ มันบ่ฮ้อง แล้วก็เมือกมันออกน้อยครับ เนี่ย อันนี้คือข้อเสียของมันครับ นี่ <laughs> นี่ นี่ โดยทั่วไปแม่มั่งเวลาปล่อยออกอะ จะกิ๋นหญ้าดีครับ สายต๋ามันจะบ่ผ่อหาตางไปตางอื่น จะคอยเล็มหญ้าไป ประเภทเล็มพ่อง เดินพ่อง เล็มพ่อง เดินพ่องนี่ อันนี้มันก็เป๋นส่วนนึ่งของอาก๋านของก๋านเป๋นสัดเหมือนกั๋นนี่ มันจะบ่ค่อยนิ่งครับ มันจะไปเรื่อยๆ ครับ นี่คือแม่มั่งเป๋นสัดครับ อาก๋านของงัวตี้เป๋นสัด มันจะไปเรื่อยครับ แม่มั่งนี่ต๋อนมาปี๋แรกครับ ปี๋แรกปี๋ตี้สองนี่แหละ แล้วเป๋นสัด เนี่ย หันก่อ คืองัวมันจะฮ้องแบบผิดปกติครับ อันนี้ผมจะปล่อยรอบนี้ผ่านไปก่อน อันนี้คนปล่อยออกบ่ฮู้เรื่องครับ เนี่ย อันนี้คือ <laughs> เน้นๆ เลย คนปล่อยครับ ผมบ่ได้ปล่อยครับ ผมเป๋นคนไปตัดหญ้า เรื่องก๋านกิ๋นหญ้านี่บางที เนี่ย หันก่อครับ อันนี้คือพลาดไปละ พลาดในตี้นี้ก็คือ เฮาบ่สามารถตี้จะบอกได้ว่ามันเป๋นสัดต๋อนกี่โมงนะ แต่ถ้าอย่างผมจะผสม บอกหมอมาผสม ผมก็จะบอกว่าเป๋นประมาณต๋อนเจ๊าครับ ก็คือ <laughs> 8 โมง 9 โมง คือเดาครับ เดาสุ่มไปเลย ถ้าเฮาหันอาก๋านมันต๋อนตี้อยู่ราวๆ เตี้ยงเนาะ คือมันฮ้องบ่มีเมือก บ่มีเมือกออกมา เดี๋ยวผมจะเปิดจิ๋มหื้อดูครับ จิ๋มมันจะบวม แดง ภายในแดงครับ เดี๋ยว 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 ภายในมันจะออกแดงอมชมพูครับ นี่ มันบ่ค่อยให้ความร่วมมือเต้าใด แต่ลักษณะจิ๋มมันบวมหย่อนครับ มันจะบ่เหมือนทุกวันตี้ผมปาออกมาเลี้ยงครับ ถ้าคนตี้เป๋นคนปาออกคอกมันๆ ครับ คนเลี้ยงคอยสังเกตตลอด บ่ปล่อยผ่าน ก็เฮาจะบ่เสียโอกาสครับ แต่สำหรับแม่มั่งผมอยากแน่ใจ๋แหมรอบนึ่ง แหมประมาณ 18 วัน เริ่มนับไป 18 19 20 21 ครับ ราวๆ นี้ ข้างหน้าครับ ผมจะถ่ายหื้อดูว่ามันจะเป๋นสัดแต๊ก่อ ตั๋วปู้มันก็จับได้ครับ จับได้ แต่มันบ่นักครับ มันเหมือนเล่นมากกว่า มันบ่เหมือนตั๋วปู้ตี้มีประสบก๋ารณ์ หรือว่าอายุเถิงครับ แม่มั่งเวลามันเป๋นสัดก็จะประมาณนี้นะครับ มันจะฟึดฟัด หญ้าจะบ่ค่อยกิ๋น มันจะฮ้อง วันนี้มีน้องผม ป้อผมครับ แล้วก็ผมมาเลี้ยงสามคน ผมไปตัดหญ้าอยู่ ผมบ่ได้ปล่อยงัวออก มันจะบ่นิ่งครับ ถือว่าพลาดไป ถ้าอย่างคนเปิ้นซีเรียสเปิ้นก็จะผสมอยู่ แต่ผมบ่ซีเรียสมัน เดี๋ยวค่อยผสมครับ เพราะว่าไว้โอกาสให้มันชัดเจนไปเลย เดี๋ยวมันก็จะฮ้องนะ มันจะฮ้องบ่มีสาเหตุครับ ถ้างัวตี้มันเป๋นสัดแล้วฮ้องนี่มันดีนะ อย่างน้อยมันก็ดีอยู่ แต่ถ้างัวเป๋นสัดแล้วบ่ฮ้องเลยเนี่ย อันนี้ลำบากครับ ลำบากคนเลี้ยง ต้องมีประสบการณ์นักๆ ครับ ถึงจะฮู้ คนตี้บ่มีประสบการณ์นี่จะงงครับ เป๋นสัดบ่เป๋นสัดแยกบ่ออกแล้ว ต๋ามันจะเหมือนต๋าแหครับ ถ้าอย่างภาษาบ้านผมเนี่ย คือม่านต๋ามันขยาย ต๋ามันจะต๋าแห หน้าแหต๋าแหครับ มันจะไปอย่างเดียวเลยนะ แต่หญ้ามันกิ๋นนักนะ หญ้ามันกิ๋นนักอยู่ เพราะว่ามัดมันครับ มัดมันไว้ ป้อผมก็เกยผสมเทียมพร้อมกับผมนี่แหละ ยับแม่มั่งผสมเทียมหลายรอบอยู่ แต่บางทีอะ เปิ้นบ่ได้สนใจ๋ครับ ว่างัวเป๋นสัดก่อ บ่เป๋นสัดก่อ เลี้ยงไปจาอั้นนะครับ บ่เกยสนใจ๋เลย งัวตั๋วไหนเป๋นสัด บ่เป๋นสัด บ่ฮู้ครับ บ่ฮู้เลย อย่างแม่นายก็เหมือนกั๋น ต๋อนตี้ผสมเทียมติดเนี่ย ผมไปสุโขทัยแล้วก็โทรมาบอกหื้อแม่เนี่ย ไปเช็คสัดครับ เพราะว่าผมฮู้เนาะว่ามันเป๋นสัดเมื่อใดเมื่อใด มันจะกลับสัดวันไหน ผมก็หื้อแม่ไปเช็ค ป้อผมเป๋นคนเลี้ยงครับ เปิ้นว่างัวบ่ได้เป๋นสัด วันตี้ผสมเทียมนั่นน่ะ แล้วแม่ก็ไปผ่อ เปิ้นก็นั่งอยู่ห้างข้าวนก เปิ้นก็เลี้ยงไป นั่งเฝ้า แต่แม่ผมเป๋นคนไปผ่อ ผ่อในตี้นี้ก็คือไปผ่อตี้ตั๋วงัว ว่ามันมีเมือกใสออกก่อ บางทีมันป่อยต๋อนเจ๊ามันอาจจะบ่มีครับ มันตกไปละ เฮาจะบ่หันละ ก็ไปหันเมือกพอดี เมือกมันออก ก็ได้ผสมวันนั้น ก็ผสมติดจ๋นเถิงทุกวันนี้ครับ ก่ำลังตั้งท้องอยู่ นี่ก็เหมือนกั๋นแม่มั่ง ถ้าหันอาก๋านตั้งแต่เจ๊าครับ ก็คอยสังเกตไปเรื่อยๆ เฮาก็จะฮู้ว่าเวลาผสมมันช่วงไหน อย่างมันเป๋น 8 โมง 9 โมง ก็ไล่ไปแหม 12 ชั่วโมงครับ นับไป ราวๆ 12 ชั่วโมง เฮาจะผสมก่อนนั้นก็ได้ เปิ้นฮ้องว่าผสมดักไว้ครับ เผื่อไข่ตกลงมามันก็พอดี แล้วก็แหมอย่างคือผสมหลัง จะมีก่อนและหลังครับ ก็อยู่ตี้หมอครับ ปรึกษาหมอตี้จะมาผสมเทียมหื้อแน่นอนที่สุดครับ นิ่งแล้ว เริ่มกิ๋นแล้วครับ ต๋ามันจะผ่อหาหยังก็บ่ฮู้ครับ งัวเป๋นสัดนี่ บางตั๋วมันก็จะบ่ค่อยกิ๋นครับ มันก็จะไปอย่างเดียวเลย อันนี้ก็ถ้าเป๋นมือใหม่ก็เอาวิธีผมไปก็ลองสังเกตผ่อครับ ฝึกสังเกตงัวตี้เฮาเลี้ยงดู เฮาอยู่กับมันตึงวัน เฮาจะฮู้นิสัยมันครับ น่ะ อันก็ เนี่ยครับ งัวเป๋นสัด มันบ่มีเมือกครับ นี่ ถ้าอย่างมือใหม่อะ ปล่อยต๋อนเจ๊ามาก็อาจจะบ่ฮู้ครับ ถ้าบ่สังเกตตี้จิ๋มมัน แล้วก็อาก๋านตี้มันฮ้องเนี่ย มันฮ้องบ่มีเหตุผลครับ ฝากไว้ครับ รอบนี้ผมจะยังบ่ผสมเตื้อ ผมจะนับรอบไปแหมใหม่ครับ เสียเวลาไปนึ่งรอบบ่เป๋นหยัง แต่เอาหื้อชัวร์ เอาหื้อปี้น้องได้ผ่อครับว่า มันเป๋นสัดแต๊ก่อ อาหารก๋านกิ๋นมันเริ่มจะอุดมสมบูรณ์ครับ งัวมันก็จะกลับสัด เพราะว่าตั๋วมันน่ะผอม มันเลี้ยงลูกเนาะ ต๋ามันจะแหครับ จะผ่อหาหยังก็บ่ฮู้ครับ คือตั๋วปู้ในคอกนี่มันเป๋นตั๋วน้อยครับ มันยังบ่ใจ้สเปคมันเตื้อ แน่ เนี่ยครับ อันนี้ก็พลาดครับ วันนี้แม่บ่ได้มา แม่ไปบ้านศพ <laughs> ก็มันเป๋นช่วงวันหยุดนะครับ เลยบ่อยากผสมเตื้อ ปล่อยผ่านไปก่อน จริงๆ ทุกวันตี้ปล่อยออกมาเลี้ยงมันจะบ่มีอาก๋านนี้ครับ เอาหื้อหันชัดๆ ไปเลย เดี๋ยวมันก็ตึงฮ้องแหมครับ <laughs> นี่ ผมอยู่กับมันมา 4 ปี๋ 5 ปี๋แล้วครับ แค่พฤติกรรมตี้เปลี่ยนไปก็ฮู้อยู่ครับ ปอฮู้อยู่ ฮู้นิสัยกั๋นหมดครับ <laughs> เพราะว่ามันเป๋นงัวตั๋วแรกตี้ผมซื้อเข้าครับ แล้วก็ฝึกเลี้ยงตวยกั๋นมา ผ่านตุ๊กข์ผ่านยากตวยกั๋นมากับงัวตั๋วนี้ครับ <laughs> ก็ขายแต่ลูกครับ บ่ได้ขายแม่มัน ขายลูกตั๋วล่าสุดออกไป ทำเขาแล้วครับตั๋วนั้น งามครับ งามกว่าแม่ งามกว่าปี้ตวย บ่ฮู้ไปอยู่ไหนแล้วครับ ลูกแม่มั่งจะเป๋นงัวตี้ขี้เยี่ยวเป๋นตี้เป๋นตางครับ อันนี้งัวแม่นายฮ้องครับ งัวตี้เป๋นสัดนี่มันบ่ได้ฮ้องหาหมู่มันครับ มันคล้ายๆ กับแมว <laughs> คล้ายๆ กับแมว เวลามันจะผสมเนาะ มันจะฮ้องคล้ายๆ กั๋น อาก๋านก็ประมาณนั้นครับ แต่ว่างัวบางตั๋วนี่มันจะบ่ฮ้องครับ แต่ก๋านเป๋นสัดของมันน่ะชัดเจนครับ สำหรับผมนี่ จิ๋มย่อนฮ้อง เมือกนี่บ่จ๋ำเป๋นต้องหันครับ สำหรับผม เพราะว่าบางทีเฮาไปผ่อแล้ว เมือกมันตกไปแล้วครับ เฮาก็บ่ฮู้ละ แต่ถ้าเวลาหมอเปิ้นมาผสมอะ หมอเปิ้นล้วงเข้าไปเนาะ เปิ้นก็จะนวด นวดมดลูกครับ นวด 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 ก่อนเปิ้นจะผสม ก่อนเปิ้นจะสอดปืนเข้าไป เมือกมันก็จะไหลออกมาครับ อันนี้ถ้าคนตี้สังเกตต๋อนหมอผสมเทียมหื้อก็จะหันมันอยู่ครับ อันนี้ผมก็หันอยู่ แม่หนุนต๋อนตี้ผสมเทียมกับเก้าเจริญ แล้วก็หมอเปิ้นก็นวดเหมือนกั๋น นวดมดลูกครับ นวด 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 แล้วก็เมือกใสก็จะไหลออกมา มันก็จะชัดเจนครับ หมอเปิ้นก็จะแน่ใจ๋ว่า เออ งัวตั๋วนี้ ควายตั๋วนี้เป๋นสัด ชัดเจนอย่างตี้เฮาบอกครับ ประสบการณ์ครับ ประสบการณ์เป๋นสิ่งสำคัญ ฝึกสังเกตเอา มันบ่มีใผเก่งมาตั้งแต่เกิดครับ ก๋านจะได้ลูกงัวลูกควายแต่ละตั๋ว บางทีถ้าเฮาฟั่งล้ำไปมันก็บ่ดีครับ ต้องเอาหื้อแน่ใจ๋ แม่มั่งนี่ต๋อนผสมแก้วต๋าครับ ตี้ขายออกไป หมอเปิ้นว่าท้องแล้ว <laughs> ต๋อนนั้นมีงัวปู้อยู่ในคอกอยู่ แต่สรุปแล้วคือบ่ได้ท้องครับต๋อนนั้น ลูกออกมาเป๋นลูกหลอดครับ หมอบ่ได้เขียนใบผสมเทียมหื้อตวยนะ แต่เป๋นลูกหลอดครับ เพราะว่าหมอเปิ้นดันน้ำเจื้อเข้าไปแล้ว ต๋อนนั้นมันน่าจะเป๋นกระเพาะเยี่ยวครับ หมอเปิ้นหื้อผมล้วงเข้าไปคลำอยู่ แต่เฮาก็นับจากวันผสมเทียมไป มันก็ได้กำหนดคลอดของแก้วต๋าเป๋นลูกหลอดพอดีครับ อันนี้ก็ฝากไว้ตวยครับ หมั่นสังเกตครับ หมั่นฝึกสังเกตเอา ขอบคุณทุกคนทุกท่านตี้เข้ามารับชมครับ สวัสดีครับผม